หงแดงลิเวอร์พูลกับการคว้าแชมป์รายการที่ 2 และการชูถ้วยแรกในฤดูกาลแรกของอาร์เนอร์สล็อตกับลิเวอร์พูลพวกเขาจะทำได้ไหม คลิปนี้ผมจะชวนทุกคนมาวิเคราะห์กันครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปนี้ชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คุณเห็นด้านล่างนี้นะครับ โดยเฉพาะ YouTube เนี่ยกดติดตามกันเยอะๆนะ ถึงหมื่นเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะได้สปอนเซอร์เจ้าแรกนะครับ หรือหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมหรือเครื่องดื่มอะไรก็ตาม ที่อยากให้ช่องผมช่วยโปรโมทก็สามารถทักมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ด้านล่างนี้นะครับนี่คือไลน์ส่วนตัวเลยนะ รอเจ้าแรกอยู่นะครับอาจจะได้ก่อนไม่ถึงหมื่นก็ได้นะครับโอเคเข้าเรื่องครับบางคนอาจจะมีคำถามครับ รายการที่ 2 ยังไงวะพามนี่เพิ่งจะรายการแรกกันนะ เรื่องของเรื่องคือ ก็พรีเมียร์ลีกมันจบแล้วอะครับ มันจบตั้งแต่ ลิเวอร์พูลทิ้งอาร์เซนอลไปเกิน 10 แต้มและอาร์เซนอลไปแพ้คาบ้านกับเวสต์แฮมตั้งแต่วันนั้นมันจบแล้วครับ เหลือแค่รอชูถ้วยเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่คือรายการที่ 2สำหรับผมนะ เพียงแค่ว่ามันคือถ้วยแรกที่จะได้ชูก่อนพรีเมียร์ลีกเท่านั้นเองนะครับ และคำถามคือมันจะทำได้ไหมล่ะอาร์เนอร์สล็อตจะพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ตั้งแต่ฤดูกาลแรกได้ถึง 2 รายการหรือไม่ ก็ต้องไปดูความพร้อมก่อนครับลิเวอร์พูลวันนี้โอ้ผมว่าผู้เล่นพวกเขาจำกัดนะ โดยเฉพาะในเกมรับเนี่ยแบ็คขวาไม่เหลือเลยนะครับทั้งแบ็คลี่ทั้งเทรนต์ก็จะมีแบ็คซ้ายกับเซนเตอร์เซนเตอร์ก็มีจำกัดนะครับ ถ้าจะมีผู้เล่นให้ใช้จริงๆ ก็คือแดนกลางกับแดนหน้าเนี่ยอันเนี้ยคือมีผู้เล่นให้ใช้เพียงพอ แต่ในกรณีที่แบบได้เล่นเกิน 90 นาทีผมว่าเหนื่อยมาก ถ้าลิเวอร์พูลอยากจะชนะนิวคาสเซิลแบบไม่ยากต้องชนะใน 90 นาทีนะ ทีนี้ เราไปดูที่ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงวันนี้กันครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยประตูก็น่าจะเป็นอลิซงเบเกอร์แหละ เป็นผมผมจะใช้อลิซงนะ ต่อให้เคเดเฮอร์พร้อมลงและมันคือบอลถ้วยผมก็จะใช้อลิซงเบเกอร์นะครับ เซนเตอร์ก็คงเป็นโคนาเต้นะครับ นัดล่าสุดโดนเปลี่ยนออกแต่ก็คิดว่าน่าจะพร้อมลง อีกคนหนึ่งก็ฟันไดครับไซส์โรเบอร์สันขวาเนี่ย สื่อคาดว่าน่าจะเป็นควันซ่านะ กลางเป็นแม็กซ์ริเตอร์กับคาเฟนแบกนะครับ กลางรุกเป็นโซบอสไลหน้าซ้ายเนี่ยมีทั้งกัปโปมีทั้งดีอาร์ตผมมองว่าอาจจะใช้ดีอาร์ตก่อนนะครับ หน้าขวาก็แน่นอนครับโมซาร่าหน้าเป้าก็อาจจะเป็น โชต้าเพราะว่าดาวินอาจจะเสียความมั่นใจอยู่นะครับ ส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยฮอไม่พร้อมนะครับ แล้วก็บอสแมนก็ไม่พร้อม ก็น่าจะเป็นดูบัฟกาเป็นผู้รักษาประตูนะครับแดนเบิร์นแล้วก็ ฟาเบียนแชร์เนี่ยเป็นเซนเตอร์นะ ทิปเปียยืนขวานะครับลิฟลาเมนโตจะโยกจากขวามาซ้ายนะครับ โจลินตัน โตนาลี่ แล้วก็บูโรกิมาไรเป็นมิดฟิลด์3คนนะครับ ตัวรุกเนี่ย อีซักกับ จาคอบเมอร์ฟี่ลงได้นะครับ อีกคนนึงสื่อคาดการเป็นวิลล็อก แต่ก็อาจจะเป็น อะไรนะ ฮาวิบรานก็ได้นะครับ ซึ่งผมมองว่า ผู้เล่นเนี่ยมันก็พอๆกันนะ ลิเวอร์พูลก็มีตัวที่ไม่พร้อมนิวคาสเซิลเนี่ยก็มีตัวที่ไม่พร้อม แต่สภาพร่างกายนิวคาสเซิลน่าจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า 1 เขาแข่งก่อน 2 แข่งก่อนไม่พอ ไม่ต้องเล่นถึง 120 นาทีเหมือนลิเวอร์พูลด้วย ฉะนั้น ถ้า นิวคาสเซิลในมุมของนิวคาสเซิลอ่ะผมมองว่าถ้าพวกเขายื้อยันถึงแบบช่วงทดเวลาบาดเจ็บได้ พวกเขาอาจจะได้เปรียบมากขึ้นก็ได้ เพราะถ้าเราดูจากเกมล่าสุดของลิเวอร์พูลครับ 90 นาทีพวกเขาดูเหนือกว่าปารีสเล็กน้อยอ่ะแต่หลัง 90 นาทีคือสู้ปารีสไม่ได้เลย เพราะหนึ่งครับ คุณไปใช้พลังงานเยอะในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันใช่ป่ะมันออกผลตั้งแต่แบบโอ้โห มันเกิดความเสียหายในเกมกับปารีสเลยอ่ะและพอจากเซาท์แฮมป์ตันมาปารีส 120 นาทีมายังนัดนี้ ถ้าต้องเล่น 120 นาทีอีกผมว่านะนิวคาสเซิลมีโอกาสถึงขั้นน็อกลิเวอร์พูลได้นะครับ ถ้าถึงขั้นต่อเวลาพิเศษเพราะร่างกายของลิเวอร์พูลแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นโมซาลาห์ฟันไดโคนาเต้ต่างๆนานาเนี่ย ผมว่าแม่งตอนนี้กรำศึกหนักจนแบบล้าชิบหาย อย่าลืมนะครับ นิวคาสเซิลฤดูกาลนี้พวกเขาไม่ได้เล่นบอลยุโรปนะ ฉะนั้นร่างกายของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ไปเท่ากับลิเวอร์พูลครับ แต่ผมก็ยังยืนยันและเชื่อนะว่าด้วยประสบการณ์ของผู้เล่นหลาย ๆ คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาริซงเบเกอร์ ฟันไดโคนาเต้ ซาร่าต่างๆนานาเนี่ย แล้วก็ ด้วยความที่ นิวคาสเซิลเนี่ยก็ไม่ได้แชมป์มานานมาก แล้วก็เป็นทีมที่ยังเท่าที่ผมสังเกตในนัดชิงกับแมนยูไนเต็ดนะ ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้เอ็ดดี้เฮาจะวางแผนแท็กติกอะไรได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ อย่างวันที่เจอแมนยูเนี่ยเขาแพ้แท็กติกเอริกเทนฮากแบบเต็มๆเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องดูครับว่า เขาจะแก้ตัวได้ไหม เพราะว่า มันควรจะมีความสำเร็จบ้างแล้วครับ เกือบ 60 ปีแล้วนะครับ ที่นิวคาสเซิลไม่ได้แชมป์อะไรเลยระดับเมเจอร์นะ ผมก็แอบเชียร์นิวคาสเซิลนะครับเอาพูดตรง แต่ก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วอ่ะด้วยความที่แน่นอนกว่าเก๋ากว่าของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ไปในวันนี้ครับ ขอแค่ในมุมของแฟนลิเวอร์พูลนะ อย่าให้ถึง ต่อเวลาพิเศษครับ ไม่งั้นคุณจะเป็นรองนิวคาสเซิลทันทีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันคืนนี้ใหม่นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ